โอ้ อีควาย เขมรไม่แดกเขียด กูเห็นอยู่บ้านกู กูคุมพวกมึงทำงานน่ะ ขี้เกียจยั้งหมา ไปเก็บหมาข้างถนนที่ถูกรถชนมาแดก สมอง ประสาทมึง มึงก็ยกไปไว้บ้านมึงสิ มึงเอามาไว้บ้านกูทำไม แน่จริงยกไปเลยทั้งหลังอ่ะ อย่ามาอยู่คันแดนกู กูเห็นพวกมึงโพสต์แล้วกูโคตรขี้เดียดขี้หน้าพวกมึงเลย คนดีก็มี คนไม่ดีกูส่วนเยอะ คนดีส่วนน้อย เห่าอยู่ข้างชายแดนนั่นแหละ หมารอบกัด มึงวางระเบิดทหาร มึงยังทำคลิป AI มาบอกว่าทหารวางเอง มึงมันโง่ มาทำงานในไทยก็ขี้เกียจ โทรศัพท์เครื่องนึงอยู่กับหู ฟันหญ้าต้นคุยโทรศัพท์ 3 ชั่วโมง พอเขาด่าก็เคือง ทำงานแบบนี้สมควรได้ค่าแรงวันละ 250 นั่นแหละพวกมึงอะ อย่ามาเห่า